สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับพวกผมนะครับ Shokung Ly นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม เดี๋ยวมาดูครับ อืม ทำไมมันช้าอย่างเลยท่านผู้ชมบอกรอนะ G T A Vice City กันนะครับ นะครับ เราเข้าไปเล่นเลยโหแกนเดฟออโต้ Vice City เท็น Tears ซีรีส์เทอร์เรียผมขอระงับไว้ก่อนนะครับ ก็คือแบบระงบระงับ ไว้นะครับ เดี๋ยวค่อย เล่นกันอีกที ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ นะครับ แล้วไปเลยครับ ทำทำไมมันช้าจังเลย อ๋อหน้าหล่อซะไม่มีครับ ไปครับ I believe oh, I believe I can fly I believe I can เจอรถแล้ว I believe ขอขโมยหน่อย ขอขโมยหน่อย ไปครับไปครับอือหืออืมไอรถ รถเก่านะ น่ะ นะครับ แล้วก็ไปต่อเลยครับ โอ้เจอรถด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยสร้างมาเพื่อให้คนสนุกกันนะครับ ไม่ มัน ไม่ได้สร้างมาแบบ ให้คนทะเลาะกัน อะไรบอกเว้งกันนะครับ ไม่เอา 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 ไม่ดี ตอนนี้ผมอยากดูเรื่องมังกรตอนแรกมากเลยครับ ไม่เอา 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 เรียนหนังสือ เรียนหนังสือ เข้าใจป้าไม่ได้จบเส้าหลิน โอ้โคตรชอบเลยครับคำนี้ ไม่มีอย่างอันนึงครับ เฮ้ยเดี๋ยวตัดพ่อตัดลูกเลยเนี่ย ชอบชอบ พูดงี้เดี๋ยวตัดพ่อตัดลูกเลย พ่อดันอึ้งนะครับ โอ้ยไปไปไป ไปครับไปต่อไปต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ดีนะ ไม่ดีแล้วนะ โอ้โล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 ไม่ดีแล้ว กิ๊กนี้ โหลดในโวโวจินี่นะครับ อือหือโอ้ย นะครับไปต่อเลยครับ นะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย อือหือ อือหือทำไม นะครับ โอ้ย คนกำลัง serious fast as the furious จะบอกให้ครับ เร็ว เร็วอะไร เร็วอะไรปวดหัวที่สุดครับ ทุกคนก็รู้นะครับ fast as the furious <laughs> น้อยเวลานี้ก็สี่โมงครึ่งครับ ไม่ใช่สี่โมงครึ่งเดี๋ยวผม อยู่ในโลกนี้มายี่สิบสองนาทีแล้ว อือหือคุณครับ คุณครับทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้นะครับ มีฐานะอะไรหรือเปล่าครับ มาครับ เรามาสู้กันเลย โอ้ยคนนี้คนนี้บายบาย ไม่เอาไม่เอาไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยไม่เอา เออโดนต่อยซะแล้วครับ อุ้ย นะครับ เกม G T A เนี่ยผม ผมคิดว่าไอคนเนี่ย มันไม่ มันไม่ใช่แบบคนนะครับ มันเหมือนแบบ monster แบบ เกมแบบ ยังไงอะ เย่ได้เงินแล้ว ผมดันไปอุ้ย อุ้ยรถรถรถจ้าบรถจ้าบรถจ้าบมาเลยจ้ะน้องจ๋า รถจ้าบจ้ะรถจ้าบรถโคตรกราฟเลยครับ ไม่ใช่กราฟในลูฟี่นะครับ เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ย วิ่งไล่ตามตูดเนี่ย ไม่เอาละ ไม่เอาก็ได้โอ้โห ฮึม ไม่สนใจแล้วเงินแล้ว ผมก็เป็นคนไม่มีรถ แต่เจอมอไซค์ มอไซค์ขาย โอเคครับ เจอรถแล้วครับ ครับ ไปต่อเลยครับ เจอรถแล้วครับ นะครับ ขอ ให้มีรถก็พอ นะครับ อือหือ นั่นแหละครับพี่น้อง โอ้ย คนละรถ นะครับห้านาทีแล้วเหรอ เย่ What's up แมวปิดประตูปิดประตู What's up แมว แมวแมว What's up แมว แมวแมว What's up แมว เนี่ยโคตรชอบเลยอะ ใครดู Fast and the Furious Bangkok <laughs> ดู accent ดิ ใครดู Fast and the Furious Bangkok I believe I can die I believe I can touch the sky I believe มีอะไร โอ้ มีเก้าอี้ด้วยเหรอ นะครับ ไปไหนต่อเนี่ย เอาให้เดินขึ้นไม่ไรทำไมแกไม่ใช้ลิฟต์ลิฟต์ถูกปิดไง <laughs> สกิปครับ เราขอไม่อ่านแล้วนะครับ เย่ มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว อือหือ ครับไปฮะแป๊บนึงฮะ นะครับ นะครับ ดีใจจังเลยนะครับ จี ที เอ เนี่ยเป็นอะไรที่กิ๊กเยอะมากครับ แต่ผมโหลดได้แล้ว โอ้โห ชนตูดสะบัดไปมา จี ที เอ เนี่ยเป็นอะไรที่แบบกิ๊กโคตรเยอะเลยครับ ประมาณหนึ่งกิกสองกิกอะครับ คล้ายๆกับแก๊งสตาร์ครับ แก๊งสตาร์ผมไม่เคยเล่นอะ ไม่รู้ว่ามันหรือเปล่า เพราะกิ๊กมันเยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะโหลด เพราะมันหนักเครื่อง เห็นไหมครับพี่ จี ที เอ ก็แหลกนะเนี่ย อื้อหือ ปินปิน โอ้ย อื้อหือกระเด็นเลยครับท่านผู้ชม นะครับ มียี่สิบหกบาท เดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ดูนะครับ นะครับ แป๊บนึงครับยาย นี่ โอ้ย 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 เอื้อ
รถไฟดูดตูดแก
นะครับ นะครับ แมว ดีบเอาเจ้าเดิม ให้มาเจอ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอ จบลงแค่นี้นะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยจบดีกว่าครับ ผมเคยเล่นนะครับ ไม่ใช่ผมไม่เคยเล่นนะครับ จี ที เอ เนี่ย ผมมีอะไรจะให้ดูนะครับ นะครับ ผมมีจะอะไรจะให้ดู ตรงนี้นะครับ มันจะมีรถให้นะ อืม หล่อเลย นะครับ มันจะมีรถอย่างนี้นะครับ ซึ่งรถอย่างนี้เนี่ย ผมจะมีอะไรให้ดูนะครับ ผมจะไม่ทำเควสเด็ดขาดครับ ไม่ทำครับ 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 ผมจะไม่ทำนะครับ แต่ผมมีอะไรจะให้ดูนะครับ เราขอ นะครับ ผมก็ขอเออ นี่นะครับ เดี๋ยวผม เออมองนะครับ ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเบรกครับ นะครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ เราจะไม่ใช้นะครับ คนนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตายง่ายกว่าครับ นี่ครับ ไม่ตายครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วท่านผู้ชม ติดตามนาทีระลึกขวัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลง เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย